แต่ตอนนั้นเนี่ยเขมรโดยฮุนมาเน็ตตอนนั้นเป็นพลโทเป็นฝ่ายติดต่อเราขอสงบศึก
อืม
แต่ครั้งนี้ปี 68 เนี่ยมันแตกต่างเขายกระดับเป็นระดับแบบขึ้นไปสู่
ค่ะ
regional ก็คือในอาเซียนในภาพของการลงนามสันติภาพที่มาเลเซียเนี่ยคือมาเลเซียเนี่ยเป็นใจให้ฮุนมาเน็ตมากจัดที่นั่งก็ยังนั่งชิดกับโดนัลด์ทรัมป์คือคุณอนุทินเนี่ยก็เลงแล้วแต่ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนือกว่าตรงที่ว่า
อา ค่ะ ขโมยซีน
ใช่ คือขโมยซีนตั้งแต่ตอนคุณอนุทินเนี่ยขึ้นพูด น้องเขา present มาอันหนึ่งว่าในเขตชายแดนทัพภาค2ที่เรารบกันอยู่เนี่ยมี rare earth
โอ้มี rare earth
พี่ก็บอก พี่ก็เลยถามว่า เฮ้ย อันนี้ confirm เปล่าน้อง
มาอีกแล้วนะวันนี้เรามาแบกะบาลกันอีกครั้ง
แบกบาลท่านี้
นี่ท่านี้เหรอ
แบกหัวไงหัวกระบาล
อ๋ อท่านี้แบกะบาล
แบกบาลชอก
นี่ปรากฏว่าพอนำเสนอออกไปสู่
ทำไม
FC ทุกท่านก็บอกว่าไม่เคยเห็นภาพเล็กวาสนาแบบนี้น่ารัก <laughs> เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะอาเซียน summit นะคะที่ท่านนายกนะคะไปเป็นยังไงบ้างพี่
อ๋อที่เซ็นสัญญาสดคือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆเขาก็เรียกว่าเป็นประกาศความสัมพันธ์ใช่ไหมหรือว่านายกก็ใช้ว่าเป็นปฏิญญานำไปสู่การแบบสร้างความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแต่ถ้าเรียกโดยทั่วไปเราก็เรียกว่าเป็นข้อตกลงสันติภาพ
อืม ค่ะ
ก็คือเซ็นกันไปแล้วเรียบร้อยโดยเราจะเห็นนะว่าอ่ะงานนี้เนี่ยมันแตกต่างก็คือมีโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมมีอันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียน
ค่ะ ฮุนมาเน็ต
คือ ใช่แล้วก็คือมันกลายเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับการหยุดยิงเมื่อปี 54 แต่ตอนนั้นเนี่ยเขมรโดยฮุนมาเน็ตตอนนั้นเป็นพลโทเป็นรองผบ.ทบ.แล้วก็เป็นฝ่ายติดต่อเราขอสงบศึกคือเราอะเขมรน่ะคุยกันแค่2ฝ่ายแต่ครั้งนี้ปี
อืม
68 เนี่ยมันแตกต่างคือเขมรไม่ใช้วิธีการโทรมาผมขอแพ้ขอสงบศึกไม่มีรักษาฟอร์ม
แต่จะเข้าสู่ในระดับโลกเลย
ใช่เขายกระดับเป็นระดับแบบจาก
ค่ะ
local ที่เราเคยคุยกันเนี่ยก็คือขึ้นไปสู่ regional ก็คือในอาเซียน
ค่ะ
แล้วก็ดึงทรัมป์เข้ามาด้วยอันนี้พี่ว่านะเป็นแผนของฮุนมาเน็ตนะที่จะยกระดับปัญหาระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยให้เป็นระดับภูมิภาคแล้วก็ถึงไประดับโลกจะเห็นได้ว่าพอเราสู้กันช่วงนั้น5วัน5คืนปรากฏว่าสหรัฐก็เอาเรื่องภาษีอะมาบีบให้เราหยุดยิงแล้วห่วงนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่าฮุนมาเน็ตอะเป็นคนที่คุยกับทางสหรัฐแล้วก็ทางมาเลให้ติดต่อเราแล้วขอหยุดยิง
ค่ะ ค่ะ ใช้เวทีตรงนี้
ใช่หนึ่งคือฮุนมาเน็ตเขมรเขาจะไม่เสียฟอร์มว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นฝ่ายโทรคุยนะโทรแบบขอนะว่าเฮ้ยเราหยุดยิงแต่เอามาเลกับสหรัฐมาบีบเลยเพราะฉะนั้น
นะคะ อืม
เราก็ต้องหยุดยิงเมื่อเที่ยงคืน28กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่เขมรไม่หยุดยิง
ใช่เขมรก็ยังทำนิสัยเหมือนที่เรารู้กันแต่ความแตกต่างก็คือว่าพอเราหยุดยิงตอนนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขมรไม่ทำตามข้อตกลงใดๆเลย พอมาคราวนี้เนี่ยเราก็น่าจะไปอยู่ในเกมของเขมรด้วยนะเพราะเขมรเขาต้องการทำเรื่องนี้ให้เป็นระดับ
อือฮึ
international เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาสู้กับเราตัวตัวเนี่ยเขาจะเสียเปรียบเพราะฉะนั้นเขาก็ต้อง
ก็ต้องดึงมหาอำนาจนะคะมาอยู่ข้างเขามาล้อมเขานี่คือกลยุทธ์ที่เนียนมากของฮุนมาเน็ตนะคะ
โลก ใช่เอาโลกมาล้อม ใช่ อ่า ใช่แล้วสังเกตไหมในภาพของการลงนามสันติภาพที่มาเลเซียเนี่ยคือมาเลเซียเนี่ยเป็นใจให้ฮุนมาเน็ตมากจัดที่นั่งก็ยังนั่งชิดกับโดนัลด์ทรัมป์ส่วนคุณอนุทินเนี่ยไปนั่งชิดกับอันวาคือช็อตทุกช็อตเนี่ยจะมี
ค่ะ
Cambodia อยู่ใกล้กับ USA ตลอดเลยแล้วคุณมาเน็ตเนี่ยก็แสดงทีท่าของความสนิทสนมกระซิบกระซาบยืนคุยแบบ
อืมนะคะ
ตลอดเลยหรือแม้แต่พอเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปยืนประกบเลยนะคือขโมยซีนตั้งแต่ตอนคุณอนุทินเนี่ยขึ้นพูด
อืม
นี่ก็แบบไปชวนทรัมป์กระซุบกระซิบกระซาบ
ไม่ให้ฟังท่านอนุทิน
ใช่ จนทรัมป์บอกอ่ะโอเคแล้วก็นั่งฟังต้องเตือนมารยาทการที่สองพอเซ็นสัญญาเสร็จเนี่ยฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ไปประกบทรัมป์เลยนะคือไม่ให้ปิดโอกาสไม่ให้อนุทินเพราะว่าโดยมารยาทอะถ้าเราเห็นอันนี้คุยอยู่คุณอนุทินคงไม่เข้าแล้วปรากฏว่ามันมีช็อตตรงที่ว่า
อืม อืม ค่ะ
ฮุนมาเน็ตน่าจะนัดกับลูกน้องแล้ว
ค่ะ
เอาเอกสารซองมายื่นให้ใหม่ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอกสารนั้นคืออะไรแล้วก็เอาให้ทรัมป์ดู
อืม ค่ะ แต่จริงๆท่าทีแบบนั้นเนี่ยนะคะพี่
สนิท อืม อืม
ลองคิดดูจีนเขาจะว่ายังไงสีจิ้นผิงจะว่าไงถ้าคุณไปสนิทสนมกับทางอเมริกาอย่างนั้นฮุนมาเน็ตเองก็ดี
ใช่ คือตอนนี้อ่ะตอนนี้เรื่องของมหาอำนาจก็คืออะไรจีนเนี่ยก็เริ่มหวาดระแวงในกัมพูชาเพราะว่าตอนนี้กัมพูชาเนี่ยก็พยายามจะเอ็นเอียงมาทางสหรัฐมากขึ้นจะเห็นได้ว่าสหรัฐเองเนี่ยตอนนี้ก็ยกเลิกไอ้เรื่องข้อห้ามขายอาวุธหรือความช่วยเหลือทางการทหารให้กับทางกัมพูชาแล้วในอนาคตตอนนี้ต้องบอกนะว่ากองทัพเนี่ยเรารู้เลยว่าโอเควันนี้เรายุติการสู้รบหรือว่าจะมีปัญหาต่อไปคือมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าในอนาคตอีกไม่ไกลหรอกกองทัพของกัมพูชาจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้กองทัพบกเขาก็แข็งแกร่งเราจะเห็นได้ว่าตอนที่สู้รบกัน5วันเนี่ยเราก็ยังเอาเขาไม่ลงแต่ถ้ามีเวลาต่ออีกหน่อยเราเรียบร้อยอยู่แล้ว
อือฮึ อืม อืม เราต้องเอาลงเรียบร้อยแน่นอนค่ะ
ใช่แต่อีกอนาคตเขาเพิ่มกำลังทางเรือกองทัพเรือเขาจะต้องใหญ่ขึ้นกองทัพอากาศในอนาคตเขาต้องมีเครื่องบินรบแน่นอนแต่โอเคเขาอาจจะตามหลังเรา
อืม อืม
10-20 ปีอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถามว่าเขาจะเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของเราไหมใช่เลยแต่ถาม
แต่ก็ดีนะประกาศตัวชัดเจนเนี่ยเราเองจะได้มีการตั้งรับนะคะเราเห็นท่าทีของเขากับทางทรัมป์แล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าไว้วางใจ
ใช่ ใช่แล้วพอเซ็นสัญญาเสร็จเนี่ยสมเด็จฮุนเซนตัวพ่อเนี่ยก็โพสต์เลยว่าโอ้ลูกชายทำสำเร็จนี่คือความเงียบที่ไม่เงียบเหมือนเขารู้กันนะเขาบอกว่านี่คือกลยุทธ์ความเงียบที่ไม่เงียบที่ลูกชายทำสำเร็จเพราะว่าในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยฮุนมาเน็ตเนี่ยเงียบเงียบจริงๆ
ลูกฉัน ค่ะ อือฮึ
ไอ้คนที่เคลื่อนไหวอยู่ก็คือคนเป็นพ่อ
คือพ่อ
ใช่ปรากฏว่า
นะคะ
เราก็เลยว่าเอ๊ะมันคือแสดงว่าเราต้องไปอยู่ในเกมของเขมรซึ่งเราก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าตอนนี้อันไหนที่เราพลาดเราพลั้งหรือเปล่าเชื่อได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยถ้าเราพลาดพลั้งเนี่ยเราก็จะรู้แหละจะเห็นได้ว่าฝั่งเราอ่ะฝั่งกองทัพอ่ะจะบอกว่าการที่เราให้เขมรมาลงนามกับเราอ่ะคือความสำเร็จของไทยแต่ปรากฏว่าเขมรเนี่ยบอกว่า
ไปขโมยซีนว่าเป็นความสำเร็จของเขมรเอง
ใช่แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขาอ่ะเหนือกว่าชนะหมายถึงว่าเราอ่ะอยู่ในเกมของเขาด้วย
แต่อย่าลืมว่าภาพหนึ่งภาพเนี่ยมันสื่อได้ล้านความหมายอย่างที่บอกว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยมาคุยก็ลอกกอติกกับทรัมป์เนี่ยสื่อเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ยนะคะเขาก็พยายามที่จะให้โลกเนี่ยมามองเขานะคะไม่ว่าจะเป็นการเรียกว่าสร้างภาพหรือการที่จะให้ ชาวโลกเนี่ยมีความเห็นใจกับประเทศเล็กๆอย่างเขาก็ตามแต่นะคะคราวนี้พี่เล็กคิดว่าฝั่งไทยเนี่ยควรจะต้องรับมือยังไงต้องเตรียมตัวยังไงกับสิ่งเหล่านี้
คือพี่ว่านะอย่างเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเสมอก็คือว่าเขมรน่ะจะนำเราไปก้าวหนึ่งในเรื่องของการทูตหรือว่าการเมืองระหว่างประเทศพอเซ็นสัญญาปุ๊บคืนนั้นก็ถอนอาวุธเลยก็คือขนรถถังออกจากชายแดนตามข้อตกลงแต่ปรากฏว่านั่นคือการสร้างภาพเพราะอะไรว่าหนึ่งรถถังที่ขนน่ะรถถังเนี่ยอยู่แนวหลังแต่ว่าเขาบอกว่าทางทหารเนี่ยเขาบอกว่าเขาตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วไอ้กำลังอาวุธหนักเนี่ยโดยเฉพาะ BM21 เนี่ยยังไม่ขยับเลยยังอยู่แต่เขาสร้างภาพเอาเฉพาะรถถังรถบรรทุกแล้วก็นัด ผู้สังเกตการมาทำข่าวแค่นั้นเนี่ยซึ่งเรื่องนี้แม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางอดีตแม่ทัพภาค 2บอกเลยว่าผิดมารยาทเพราะว่าเราตกลงกันว่าถ้าจะถอนอาวุธก็คือนัดถอนพร้อมกันและต้องคุยต้องส่งแผนถอนอาวุธก่อนแต่ปรากฏเขมรยังไม่ได้ส่งแผนถอนอาวุธกับเราเลยบอกขอเวลาอีกหน่อยแต่อยู่ๆมาเอาหน้าด้วยการแบบอุ้ยฉันขนรถถังออกแล้วประมาณนั้น
เหมือนเขาสร้าง story ไว้ละ
ใช่
story ของเขาว่าจะไปไทม์ไลน์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราคิดว่าพอมาลงนามต่อหน้าสหรัฐอะไรอาเซียนอะไรเงี้ยเป็นข่าวไปทั่วโลกเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเขมรก็น่าจะปฏิบัติตามแต่พี่ลึกๆพี่ยังเชื่อว่าเขมรไม่มีวันยอมเสียเปรียบเราหรอกมันจะมีความแทรกอยู่อย่างเช่นอันเนี้ยที่เป็นประเด็นเลยที่คุณอนุทินโดนทัวร์ลงที่คุณอนุทินบอกว่าเนี่ยฝ่ายไทยเราเนี่ยก็ล้ำแดนเขมรไม่ใช่เขมรล้ำแดนเรา
เราก็ล้ำเขา
ใช่คือต้องบอกว่าบริเวณหนองจานหนองยาแก้วที่สระแก้วเนี่ยแนวตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะรับรู้แค่ว่าเฮ้ยเขมรน่ะล้ำแดนเราคุณต้องออกไปแต่ว่าคุณอนุทินก็บอกว่าต้องยอมรับว่าบางพื้นที่อ่ะเราก็ล้ำเขาเพราะฉะนั้นถ้าแฟร์ต่อกันเนี่ยก็คือถ้าเขาออกไปบางพื้นที่เราก็ต้องถอยกลับเข้ามาด้วยแต่ปรากฏว่าโอ้โหทัวร์ลงเลยว่าเอ้ย
เราไปเข้าข้างเขา
ใช่นั่นแหละแต่จริงๆแล้วพี่ว่าอันนี้มันเป็นข้อเสนอของทางกัมพูชานะว่าโอเค คือเขาไม่มีทางสู้เราอยู่แล้วว่าหนองจานหนองยะแก้วมันเขตไทยนะตั้งแต่สมัยเขมรอพยพแต่เขาก็ต้องบอกว่างั้นเขายอมถอยได้โดยผ่านกลไก
อืม
JBC มีคณะปักปันมีการปักหมุดชั่วคราวแต่ตรงไหนที่คุณล้ำเราคุณก็ต้องออกเพราะว่าอะไรวะคุณมาเนตเขาก็ต้องอธิบายกับประชาชนเขาเหมือนกันเด็กว่าเฮ้ยไม่ใช่เราถอยอย่างเดียวไทยเขาก็ถอยด้วย
อืม
เนี่ยนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่คุณอนุทินพูดแบบนี้แต่ทัวร์ลงคือถามว่าเป็นการพูดแบบตรงไปตรงมาไหมอดีตไม่มีใครกล้าพูดนะไอ้เรื่องแบบนี้ทุกคนรู้มานานแล้วว่าเราล้ำเขาแล้วเขาล้ำเราทั้งในพื้นที่ทัพภาคหนึ่งและโดยเฉพาะพื้นที่ทัพภาคสองเนี่ยเราล้ำเขาเขาล้ำเราเนี่ยเพียบ
มันก็เป็นชายแดนอย่างที่บอก
แต่ไม่มีใครมาพูดพอมาพูดแล้วปุ๊บมันจะเสียเปรียบแล้วก็ที่ต้องดูเลยก็คือว่าสหรัฐเนี่ยการที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ใช่แบบหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าทรัมป์อยากได้ Nobel Prize สันติภาพในปีหน้าหรอก
เขาบอกว่าทรัมป์อยากได้แร่
ใช่ก็คือพี่ว่ามันต้องมี
นี่ วันก่อนนี่มีประเด็นข่าวเรื่องนี้นะคะ
ใช่มันต้องมี hidden agenda ในแง่ที่ว่า
เออ
1 Nobel Prize โอเคอันที่2ก็คือการชิงบทบาทกับทางจีนในภูมิภาค
อืม
เพราะว่าจีนเองเนี่ยก็พยายามเข้าหาเรา แต่ว่าเราก็ดูเอ็นเอียงไปทางสหรัฐ ขณะที่กัมพูชาก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหก็จีน 100% เลย
ค่ะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยเชื่อได้ว่าฮุนมาเน็ตซึ่งเขาจบเวสต์พอยต์นายร้อยทหารบกของสหรัฐเนี่ยเขาก็มี connection เขาอาจจะมองระยะยาวแล้วว่าเขาควรจะต้องเอียงมาทาง
ไปพบกับจอยกับสหรัฐดีกว่าอืม
ใช่แล้วยิ่งเราเห็นพฤติกรรมการแบบแสดงความสนิทสนมอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเขากับสหรัฐเนี่ยต้องมีข้อตกลงใด อันนี้อันนึงกับอีกอันนึงก็คือว่าเรื่องของ rare earth
อืม
ที่มีการเซ็น MOU กัน ซึ่งรัฐบาลโดยคุณอนุทินก็โดนอีก แล้วคนเนี่ยตื่นตระหนก เพราะว่า rare earth เนี่ยมันเป็นการแย่งชิงระหว่างมหาอำนาจ ในการที่เอาแร่ธาตุหายาก แล้วก็มันจะไปเป็นชิ้นส่วนของพวกซิม หรือแม้แต่การสร้างอาวุธอะไรด้วย ซึ่งบ้านเราก็จะตกใจว่า เฮ้ย บ้านเรามี rare earth ด้วยเหรอ คือแสดงว่าสหรัฐเล็งมาขนาดนี้ แสดงว่าสหรัฐต้องรู้ มันมีข้อมูลอันนึง ซึ่งเนี่ยเราเรียนวปอด้วยกันเนี่ย
อืมอืม
ตอนที่เราฝึกคอรมอน้ำเงินแดงอะ
อ่า
ปรากฏว่าพี่อ่ะไม่ได้ไปที่โคราชใช่ไหมพี่ฝึกที่อยู่วปอ
โคราช
ปรากฏว่าก็คุยกับน้องวิไลเสร่วมอะไรพวกนี้ปรากฏว่าน้องเขา present มาอันหนึ่งว่าในเขตชายแดนทัพภาคสองที่เรารบกันอยู่เนี่ยมี rare earth
โอ้มี rare earth
พี่ก็บอก พี่ก็เลยถามว่าเฮ้ยอันนี้ confirm เปล่าน้องเขาบอกว่าพี่อันนี้ข้อมูลจริงนะไม่ใช่ข้อมูลสมมุติ
เออ
พี่ก็มานั่ง search ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีข้อมูลเลยไงแล้วก็ถามทหารในพื้นที่
อืม ค่ะ
ทุกคนก็ไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอเราก็บอก
แต่ปรากฏว่ามันจริง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จริงไหมเราก็อาจจะคิดว่าการที่สหรัฐเนี่ยคิดแบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีข้อมูลจากระบบดาวเทียมหรืออะไรที่เขาส่องทะลุลงไปถึงหนึ่งภาคใต้มีแน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีคือหลายจุดในประเทศ
เขาบอกว่าภาคเหนือเราเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่ภาคเหนือแล้วคืออะไรวะในเมียนมามีแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นเขตเมียนมาที่ติดกับประเทศเราด้านฝั่งตะวันตกอ่ะก็น่าจะมี
อืม
rare earth อยู่ แต่ว่าอีกอันนึงก็คือในพื้นที่การสู้รบเลย คือเทือกเขาพนมดงรัก
อ่า
นี่แหละเขาบอกว่ามีแร่หายากซึ่งเราไม่รู้ว่าประเภทมันเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้ากรณีว่ามันมี rare earth อยู่ในพื้นที่การสู้รบไทยกับเขมรยุติการสู้รบกันปักปันเขตแดนในอนาคตเนี่ยก็เข้ามาสำรวจ
ใช
ได้เลยนะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความร่วมมืออีกอย่างหนึ่งโหแต่พอเราคุยเราลงนาม
่
MOU กับสหรัฐเนี่ยคุณอนุทินซึ่งอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยปรากฏว่าลีเฉียงนายกของจีนเนี่ยประกบคุยเลย
เออ
แล้วคุณอนุทินก็บอกว่าเขาก็ถามเรื่องนี้เหมือนกัน
เออนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
เรื่อง rare earth เรื่องอะไร ใช่เพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็เล็งเหมือนกันว่าคือถ้าใครเจอหรือว่าเข้าไปพัฒนาเข้าไป
ใช่
สำรวจและพบเนี่ยมันก็มีโอกาสความได้เปรียบเหมือนกันเพราะฉะนั้นประเทศไทยหรือกัมพูชาเผื่อกัมพูชาก็ต้องมีเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องเริ่มณบัดนี้คือต้องสร้างการรับรู้ให้ประชาชนว่าถ้าเรามี
มี
rare earth แล้วค้นพบจริงๆสิ่งที่เราจะได้คืออะไรเพราะว่า rare earth เนี่ยการกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีผลกระทบต่อประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรการรองรับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เคยรับรู้กันเลยเพราะอยู่ๆเอาลง
ใช่
นาม
Rare earth มา
คือเราได้ยินแต่จากข่าวต่างประเทศนะเราไม่คิดว่าอุ้ยบ้านเรามี rare earth ด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้มันก็เหมือนกับนายกอนุทินอาจจะบอกว่าเฮ้ยคือเนื่องจากพอกระแสทัวร์ลงคุณอนุทินก็เลยบอกว่าเฮ้ย
<laughs>
MOU มันยกเลิกได้ทำไมแต่เรามองแค่ว่าเราจะได้เทคโนโลยีในการพัฒนา
พัฒนาตัว rare earth ไปยังไงนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องสร้างการรับรู้ให้ประชาชนว่าถ้ามีมันดียังไงแล้วผลกระทบอะไรยังไงแล้วประชาชนต้องรับมือยังไงหรือใครอยู่ในพื้นที่ถ้าบริเวณนั้นมี rare earth เราจะได้ประโยชน์อะไร
ตอนนี้เกาะกระแสก่อนดีไหม
เกาะกระแสนิดนึงอ่ะ
เกาะกระแสนิดนึงเกาะติดสถานการณ์ข่าวตอนนี้นะคะเขาบอกว่าวันที่31ตุลาคมใช่ไหมคะพรรคเพื่อไทยก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่มาแทนคุณแพทองธารชินวัตรนะคะซึ่งวันนี้ก็มีเล็งกันหลายคนแรกๆนะคะบอกว่าจะเป็นคุณบอยสรวงศ์
อ่า เออ อ่า ใช่ สรวงศ์เทียนทองโหการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุด
เทียนทองนะคะ แต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าข่าวลวง
อ่า
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเพื่อไทยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นกลุ่มรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ยังบลัดเนี่ย
อ่า ใช่ ใช่มันเป็นการเขาเรียกวัดพลังอำนาจกันระหว่างกลุ่มคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ในพรรค
นะคะ ใช่ในพรรคนะคะซึ่งตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็พยายามดันนะคะคนรุ่นใหม่ออกมานะคะแต่ว่าคนรุ่นเก่าเองเนี่ยนะคะบางทีบางท่านเนี่ยติดตามข่าวก็จะเห็นว่าทนกับสภาพความกดดันไม่ไหวตอนนี้เลือดก็ไหลออกไป
อืม ใช่คุณสมพงษ์ อมรวิวัฒน์
เลือดก็ไหลออกไป
ลาออกไปแล้วแฉด้วย
เรื่อยๆ ใช่นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งทางเพื่อไทยเองจะต้องมาพิจารณา
มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของพรรคเนื้อ่คือแนวคิดหนึ่งอ่ะก็คือว่าเขาก็อยากเอาเปลี่ยน
ใช
generation เป็นคนรุ่นใหม่เลยเพื่อให้เข้ากับกระแสแต่บางครั้งเนี่ยเนื่องจากว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่ตั้งมานานอาจจะเปลี่ยนชื่อโดนยุบอะไรมาเนี่ยคือคนสสรุ่นเก่าเนี่ยยังเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ประทับใจกับการบริหาร งานของคนรุ่นใหม่หรือสภาพที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยการมีการแบ่งว่าเขายังอยากจะได้คนรุ่นเก่ามาเป็นผู้นำพรรคเพราะฉะนั้นจึงมีชื่อใครบ้าง
ค่ะ จตุรนต์ฉายแสง
อ่า
พงษ์กวินเนี่ยอันนี้ก็จะเข้ามานะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะอยากจะเชียร์ท่านสุทินคลังแสงเหมือนกัน
อ่า ใช่ อืม โอ้โห
<laughs> นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดความเป็นคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นะคะ
ฮะ อ่า
อย่างต่างจังหวัดเนี่ยถ้าจะพูดในพื้นเพนะในฐานเสียงเนี่ยท่านมองว่าเนี่ยคนรุ่นเก่าเนี่ยก็จะได้เปรียบนะคะเพราะว่าอยู่กับชาวบ้านมาโดยตลอด
อืม ใช่ ใช่
แต่การที่เพื่อไทยจะมาเปลี่ยนเป็นคนรุ่นใหม่โดยทันทีพี่เล็กคิดว่ายังไง
คือพี่ว่าตอนนี้มันเกิดกระแสแล้วว่าตอนนี้มีคนการสนับสนุนให้คุณจตุรนต์เนี่ยมาฟื้นพรรคเพื่อที่จะทำให้พรรคเนี่ยมัน firm ให้มันแบบแข็งแกร่งก่อนที่จะก้าวไปสู่ generation ใหม่แล้วมันมีการต่อรองแบบนี้นะว่าถ้ามีการเปลี่ยน
ใช่
gen เช่นเอารุ่นใหม่มาเลยเช่นเอาคุณพงษ์กวินซึ่งแม้จะมีคุณสุริยะ back up อยู่ข้างหลังก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คนรุ่นเก่าในพรรคเนี่ยก็อาจจะ แตกเขาเรียกว่าเลือดไหลออก
ค่ะ
ไปพรรคอื่นหรือว่าไปตั้งพรรคใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยแต่อย่างว่าพลังของคุณจตุรนต์โอเคโดยภาพลักษณ์โดยอะไรเนี่ยคุณจตุรนต์โอเคเลยแต่การที่จะเดินหน้าพรรคมันต้องมีทุนทรัพย์มีบารมีมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งตอนนี้เรารู้กันอยู่ว่าบทบาทสำคัญเนี่ยอยู่ที่เดอะซันเขาจะเรียกเดอะซันหรือซันนี่ก็คือคุณสุริยะ
คุณสุริยะค่ะ
ซึ่งคุณสุริยะเองก็พยายามผลักดันคุณพงษ์กวินหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ชื่อของคุณมณพรก็ตาม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูนะพี่ว่าตอนนี้อาจจะมีอะไรโหกว่าจะถึงวันที่31ตุลาอาจจะมีชื่อคนหน้าใหม่หรืออะไรยังไงก็ได้
คนใหม่เข้ามา ค่ะแต่บอกคำเดียวนะคะว่าการเลือกหัวหน้าพรรคในครั้งนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าจะต้องมีทั้งคุณสมบัตินะคะมีทั้งวัยวุฒิคุณวุฒินะคะ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่แบบอยู่ในขั้วกลางเนาะนะคะอายุหรือว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันจะต้องมีความรู้เขาเรียกนะ
อืม ครบเครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นครบเครื่องแบบสูตร โบราณ original หรือว่าครบเครื่องแบบรุ่นใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นเคยไปอยู่อีสานใช่ไหม
อยู่อีสาน
ต้อง soundtrack speak อีสานกับผู้ชมหน่อยว่าตอนนี้ต้องระวังอะไรนะเรื่องของติดตามสถานการณ์ทางการเมืองยังไงบ้าง
ใช่นะคะกับคนอีสานบ้านเฮากับระมัดระวังเนาะติดตามข่าวสารบ้านเมืองก็อย่าลืมมีสตินะคะถ้ามีสติเมื่อใดก็ต้องมีสตังสติมาปัญญาเกิดสติมาก็คือตังก็อยู่นะคะสตังก็อยู่นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมีสติเยอะๆนะฟังออกบ่
อ่า อืม ค่ะ โอ้รู้เรื่องเลย จะร่วมก็พูดไม่เป็น
จะล่วงก็พูดไม่เป็นเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามาสอนภาษาอีสานให้พี่เล็กวาสนาเนาะให้เราฝึกเนาะนะคะเอาวันนี้ตรงล่างคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
อ่ะ <laughs> อ่า <laughs>
FC ทั้งหลายวันหน้ามาพบกันใหม่
ค่ะ
ทั้งแบกะบาลทั้งเกาะกะบาลอย่าลืมนะคิดช่วงมาด้วยนะคะว่าจะชื่อช่วงอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาสมน้ำหน้าคุณนะคะ
ชมแล้วไหม
เดี๋ยววันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ FC ทุกท่านขอบพระคุณมากค่ะพี่เล็กค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ